สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
เพราะรักชาติศาสตร์กษัตริย์เหนือชีวิต เพราะจิตกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดเหนือสิ่งอื่นใด จึงพลีชีพยังห้าวหาญสละวิญญาณเพื่อชาติไทย สวัสดีครับ นี่คือบันทึกลึกลับชุด วีรชนนอกตำนาน
เกิดอะไรขึ้นเมื่อหน่วยรบจงอางศึกของไทยจ้องเผชิญหน้ากับหน่วยซัปเปอร์อันเหี้ยมโหดของข้าศึก บันทึกหน้าสุดท้ายของวีรชนนอกตำนานนักรบทหารผี
พุทธศักราช 2523 สงครามระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ที่มีหลายประเทศให้การหนุนหลัง ส่งผลกระทบต่อดินแดนไทยยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทหารไทยทุกหน่วยรบออกต่อกรกับข้าศึกเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ว่ากันว่ามีหน่วยรบทหารเสือพรานของไทยหน่วยหนึ่งที่ข้าศึกตีเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ จนพากันหวาดผวาเพราะเชื่อว่าเป็นทหารที่ฆ่าไม่ตาย จนได้ฉายาว่าทหารผี นี่คือที่มาของบันทึกหน้าสุดท้ายของวีรชนนอกตำนาน นักรบทหารผีช่วงหน้านะครับ กับบันทึกลึกลับ
ร่วมสนับสนุนโดยอิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น บันทึกทั่วไทยกับ Toyota Hilux Vigo Champ
บันทึกทั่วไทยวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูความมหัศจรรย์ของทะเลหมอกค่ะ ที่เขาว่ากันว่าอยู่ใกล้กับกรุงเทพมากที่สุดค่ะ ที่นี่แหละค่ะอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งก็มีนักท่องไพรพูดกันค่ะว่า ป่าไหนจะอุดมสมบูรณ์หรือไม่ ให้สังเกตว่าป่านั้นมีนกเงือกอยู่หรือไม่ค่ะ ความมหัศจรรย์ของทะเลหมอกแก่งกระจานก็อยู่บนเขาพะเนินทุ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดจากต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ได้คายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้ว เกิดเป็นหมอกที่สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นทะเลหมอกด้วยตาของตัวเองนะคะ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
บันทึกทั่วไทย สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ บันทึกลึกลับ
ไม่ว่าเวียดนามเหนือจะส่งหน่วยรบใดมาสู้กับหน่วยรบทหารเสือพรานของไทยหน่วยนี้ก็ต้องพ่ายแพ้ย่อยยับกลับไปครับจนต้องตัดสินใจส่งกองพันกล้าตายที่ 21 ที่ได้ชื่อว่าเก่งและโหดที่สุดของเวียดนามเหนือเข้าจัดการ ผลของการสู้รบจะเป็นเช่นไรไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับกับบันทึกหน้าสุดท้ายของวีรชนนอกตำนาน นักรบทหารผี
สมรภูมิสงครามเวียดนาม อาสาสมัครทหารไทยเต็มใจออกรบเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิด จะด้วยจิตใจอันเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ จะด้วยความเชี่ยวชาญทางการรบ หรือจะเพราะศรัทธาปาฏิหาริย์ใดๆก็ตาม ชัยชนะเหนือวีรกรรมฟกโถ ชนิด5 รุม 1นอกจากจะทำให้หน่วยรบจงอางศึกเป็นที่กล่าวขานไปทั่วสมรภูมิแล้วข้าศึกยังร่ำลือต่อไปอีกว่าทหารไทยหน่วยนี้คือ นักรบทหารผี
ทหารไทยเหรอวะ กูก็อยากจะเห็น ว่าถ้าพวกมันเจอกับแซปเปอร์ พวกมันจะเป็นยังไง
ข้าศึกตัดสินใจส่งหน่วยรบพิเศษอันเหี้ยมโหดเพื่อจัดการทหารไทย นี่คือบันทึกหน้าสุดท้ายของวีรชนนอกตำนานนักรบทหารผีช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ ร่วมสนับสนุนโดยพัดลมฮาตาริ บันทึกลึกลับ บันทึกลึกลับ
หน่วยทหารแซปเปอร์เนี่ยก็คือเป็นหน่วยกล้าตายของเขานะครับก็คือเป็นหน่วยที่จะเปิดการโจมตีหน่วยแรกที่ต้องไปทำการตัดลวดหนามเคลียร์ทางให้ทหารที่จะต้องบุกเข้าไปเนี่ยหน่วยนี้เป็นหน่วยที่กล้าตายและเป็นที่เกรงกลัวของทหารชาติพันธมิตรนะครับ
ว่ากันว่าหน่วยทหารช่างจู่โจมที่ 21 หรือที่รู้จักกันดีในนามของแซปเปอร์หน่วยนี้นอกจากจะเหี้ยมโหดแล้วหากถูกยิงล้มลงไปจะลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ราวกับเป็นผี ที่สำคัญหน่วยแซปเปอร์หน่วยนี้จะสวมใส่กางเกงขาสั้นเพียงตัวเดียวเท่านั้น
เขาว่ากันว่าที่ไม่ใส่เสื้อผ้าเพราะว่าเวลาโดนเกี่ยวลวดหนามอย่างเงี้ยครับเสื้อผ้าเนี่ยมันจะเกี่ยวมันจะไม่สะดวกแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อเนี่ยมันจะขาดไปเลยครับผม ด้วยความที่เขาเป็นพวกที่โหดเหี้ยมมากก็คือสังหารแล้วก็ว่ากันว่าเนี่ยยิงไม่ตายซึ่งพูดกันก็คือว่าพวกนี้อัดมอร์ฟีนก่อนรบครับ
จ้าพวกมันเป็นใครอ่ะ
ก็พวก sapper ไง
ซัปเปอร์
เออ ไปรีบแยกกันไปฆ่ามันเร็ว
ครับผม
คือกลางวันเนี่ยเขาจะซ่อนตัวในอุโมงค์ครับผมเพื่อหลีกหนีการตรวจค้น การลาดตระเวนเนี่ย ครับพอกลางคืนปุ๊บเขาจะออกมาจากรู แล้วก็ทำการโจมตีหรือบางทีเนี่ยก็ขุดอุโมงค์แล้วไปโผล่ใกล้ๆกับฐานเลยครับ
จะด้วยฤทธิ์ยาหรือถูกฝึกมาให้ไม่กลัวความตายก็ตาม เป็นหน่วยรบที่โหดเหี้ยมที่สุดและทรงประสิทธิภาพการรบสูงสุดของข้าศึก
จ้าพวกมันมากันอีกแล้ว พวกเราหนีกันเถอะ เฮ้ย มึงคิดอะไรของมึงอยู่ มึงรู้ไหมมึงมาที่นี่ทำไม มึงอย่ามายุ่งกับกู มึงไม่เข้าใจกูหรอก มึงไป มึงต่อยกูเหรอเฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัส
เอาเฮ้ยหยุด
เฮ้ย เฮ้ย
มัวแต่ตีกันอยู่อย่างเงี้ยจะเอาแรงที่ไหนไปสู้กับพวกมัน ก่อนมาผมภูมิใจนะ ว่าพวกคุณสามัคคีกัน แล้วเวลาคับขันอย่างเงี้ย พวกคุณมาทำแบบนี้ได้ยังไง ผมเข้าใจนะพวกคุณรู้สึกยังไง ถ้าเราหนี เราจะไปไหน ถ้าเรากลับบ้านแบบคนขี้แพ้ถามหน่อยใครภูมิใจ ลูกเมียพ่อแม่ภูมิใจงั้นเหรอ ผมไม่รู้นะ ว่าใครจะไปสู้กับผมบ้าง แต่ผมจะสู้เพื่อประเทศชาติของผม
กำลังใจที่กลับมา ประกอบกับความเฉลียวฉลาดในการรบ หน่วยรบจงอางศึกของไทย ก็ค้นพบวิธีการทำลายหน่วยแซปเปอร์
ให้ทุกคนกระจายกำลัง ยิงทุกทิศทุกทาง ยิงที่หัว เน้นยิงที่หัว ไป
เฮ้ย
จ้าไปจ้า
จ้า จ้าเป็นอะไรไหมแล้วครับจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงผม ไปทำตามแผนเร็ว ไป
แต่
อย่าให้พวกมันทำลายสิ่งกีดขวางได้ไป เร็ว ไป
ก็เลยบุกขึ้นมา ยิงกับ เวียดนามเหนือพวก sapper พวกเวียดกงเนี่ย จนพวกนั้นต้องถอยหนี ทั้งที่พวกนั้นนะฉีดมอร์ฟีนน้ำเมา จนชนิดที่เรียกว่า โดนอะไรก็ไม่เจ็บแล้วอ่ะ
ครั้งนี้ พวกเราทำพวกมันไว้แสบมาก
เฮ้ย หน่วยรบ21ไม่เคยแพ้ทหารชาติใด แล้วพวกมึงทำอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
แต่ครั้งหน้า พวกมันมาเอาคืนเราแน่
พวกมึงทุกคน กลับไปเอาศักดิ์ศรีของพวกมึงกลับคืนมา
ด้วยกำลังทหารที่มากกว่าเดิม
ส่ง sapper เข้าไปอีก เอาไปให้มันมากกว่าครั้งก่อน
ผมคิดว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเป็นผู้ล่าบ้าง
เขาก็เริ่มแบบ ออกไปล่าตอนกลางคืนโดยจัดชุดลาดตระเวนเล็กๆอาจจะสัก 5-6 นายนะครับลาดตระเวนในตอนกลางคืนเพื่อลอบแบบโจมตีพวกเวียดกงเพราะเวียดกงพวก sapper พวกนี้ครับจะไม่ออกปฏิบัติการกลางวันจะออกกลางคืนนะครับอาจจะซ่อนไว้แบบในอุโมงค์ในอะไรพวกนี้ ทหารไทยก็จะ ส่งหน่วยเล็กๆเพื่อ รอซุ่มโจมตีครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะมีขวาน กับมีดสปาต้าติดตัว พวกนี้จะไม่ค่อยใช้ปืน
เพราะเสียงปืนจะทำให้พวก sapper รู้ตัว หน่วยล่า sapper ของไทยจึงใช้เพียงมีด โดยมีเป้าโจมตีอยู่ที่ศีรษะของหน่วย sapper เท่านั้น
แล้วไอ้หน่วย sapper เนี่ย มันได้รับคำสั่งให้โจมตีทหารไทย เพื่อที่จะตัดกำลังแล้วก็จะทำลายขวัญและกำลังใจของฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งหมด โดยให้ตีให้สำเร็จเอากำลังพลมาเลย เยอะที่สุดเท่าที่จะมี
เราถอยขจัดศึก
ทหารไทยเนี่ย มีของมีอะไรก็ฮึกเหิมอยู่แล้วเนาะ ยิงปรากฏว่าลูกปืนมันไม่เข้า
เพราะหน่วยที่เชื่อว่าทรงประสิทธิภาพการรบที่สุดของข้าศึก เสียทีให้กับหน่วยจงอางศึกของไทย การรบครั้งใหม่ข้าศึกจึงส่งหน่วยแซปเปอร์ที่เหลืออยู่ทั้งหมด 650 คน ทำลายฐานหน่วยรบจงอางศึกของไทยที่มีกำลังพลเพียง 150 คนเท่านั้น ด้วยศักดิ์ศรีทหารไทย ด้วยหัวใจที่ต้องการปกบ้านป้องเมือง ว่ากันว่าหน่วยรบจงอางศึก 150 คนของไทย สู้กับหน่วยรบแซปเปอร์ 650 คน โดยไร้ซึ่งความเกรงกลัวใดๆ
เดี๋ยวนะครับจ่า
ภารกิจนี้สำคัญมาก ผมต้องรักษาฐานไว้ให้ได้ ภารกิจของคุณ ล่อพวกมันไปหลังฐาน ที่เหลือผมจัดการเอง
ไม่นะครับจ่า ถ้าเราจะตาย เราจะต้องตายพร้อมกันนะครับจ่า
ที่สำคัญกว่าภารกิจ ก็คือ ผมสัญญาว่าผมจะพาคุณทุกคนกลับบ้าน แต่ตอนนี้ ผมส่งพวกคุณได้แค่นี้ ขอโทษด้วย
จ่าครับ
วันนี้ ผมอาจจะยืนอยู่บนแผ่นดินไทยเป็นวันสุดท้าย แต่ผมไม่สน และนี่ คือดินบนผืนแผ่นดินไทย จะอยู่ในหัวใจผมเสมอ วันพรุ่งนี้ ผมจะพาพวกคุณไปไกลบ้าน แต่คุณไม่ต้องห่วง ด้วยศักดิ์ศรีของทหาร ผมขอสัญญา ทันทีที่เสร็จภารกิจ ผมจะพาพวกคุณกลับบ้าน สิ่งที่กูทำในวันนี้ กูอยากให้พวกมึงรู้ว่า กูคือทหารไทย
บาดเจ็บประมาณ 5-7 คนเนี่ย แต่ตายคนหนึ่ง ซัปเปอร์เป็นร้อย เกลื่อนเลยแหละ
ครับทหารไทยนี่เป็นทหารที่แบบ ต้องเสียสละมากครับตอนสงครามเวียดนามถึงแบบผมรู้สึกอ่านทีไรก็รู้สึกว่า ทหารประเทศเราเนี่ยต้องไปรบไกลจากบ้านเพื่อจะรักษาประเทศของเราเองนะครับซึ่งผมต้องขอสดุดีแก่วีรกรรมของทหารกล้าทุกคนครับที่ได้ทำเพื่อประเทศชาติครับผม
หน่วยรบจงอางศึกที่ข้าศึกร่ำลือกันว่าเป็นนักรบทหารผี คือหนึ่งในวีรกรรมทหารไทยที่ทำให้อาณาเขตประเทศไทยยังคงดำรงอยู่มาจนกระทั่งทุกวันนี้ และจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ตราบใดที่ยังมีทหารไทย ตราบใดที่คนในชาติยังคงไว้ซึ่งความสามัคคี ร่วมสนับสนุนโดยยาสตรีเลดิน่า
บันทึกลึกลับขอเป็นตัวแทนคนไทยขอบคุณทหารไทยที่มีหัวใจของทหารกล้าทหารของพระราชาทหารของประชาชนอย่างแท้จริงครับ คุณผู้ชมสามารถชมวีรชนนอกตำนานนักรบทหารผีได้อีกครั้งนะครับทั้งโทรศัพท์มือถือระบบ AIS ที่ channel.kantana.com ทางเว็บไซต์นะครับที่ kantana.tv และทาง Miracle Channel ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับวันศุกร์หน้า 17 นาฬิกากับอีก 20 นาทีบันทึกลึกลับจะกลับมารอคุณผู้ชมอยู่ที่นี่เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ PK และทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดต่อรายการบันทึกลึกลับได้ตามที่อยู่นี้ และทางแฟนเพจบันทึกลึกลับ รวมทั้งสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันกันตนา .tv เปิดบันทึกวีรชนนอกตำนาน ติปปาละสามขา วันศุกร์หน้า 17:20 น.กับบันทึกลึกลับ